ครับวันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับเดี๋ยววันนี้กายจะพามาดูเจ้าคันนี้ Hi-lander หนึ่งจุดเก้า Z สีดำตัวนี้จะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับนี่คันนี้จะเป็นทรงยีราฟแคะวัยรุ่นนิยมเลยนี่ คันนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ซึ่งดูได้ที่เขี้ยวหน้านะครับเขี้ยวหน้ามันจะสั้นกว่า นี่แล้วมาที่ล้อแม็ก มาที่ล้อแม็กตัวนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด ตัวนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี ซึ่งลูกค้าจะเลือกเป็นหยอดขาว มาพร้อมกับน็อตล้อเรียบร้อยหมดพร้อมกับยางนิโต สี่สองศูนย์ เอส บี ตัวนี้จะเป็นยาง สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับล้อหน้าซึ่งล้อหน้าจะโหลดอยู่ที่สองนิ้ว สองนิ้วจะเหลืออยู่ห้านิ้วสอดพอดี อ่าเดี๋ยวมาดูตรงตัวรถ ตัวรถจะมีโลโก้ Hi-lander พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยตรงไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับนี่คันนี้ก็จะมี บันไดข้างอ่ามีบันไดข้างเรียบร้อยเลยนี่จะสูงกว่าพื้นนิดเดียว ขับยังใช้งานได้อยู่ในการโหลด สอง ซี ซึ่งคันนี้ล้อหลัง ล้อหลังจะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยจะเท่ากันสี่เส้นซึ่งล้อหลังจะโหลดหลังอยู่ที่ สี่นิ้วอ่านี่ จะเหลืออยู่ห้านิ้วหลวมๆนะ นี่ คันนี้ล้อหลังจะเป็นการโหลดโดยการกลับแหนบโดยการย้ายแหนบลงล่างและก็ทำการดัด เพื่อจะให้มันได้เป็นสเปคสี่นิ้ว อ่าคันนี้ลูกค้าไม่ใส่กระบะ liner นะ นี่ แต่ว่าลูกค้าคันนี้จะเป็นทรงยีราฟแคะเลยจะมีปิดท้ายงานน้ากำมลอยู่อีกหนึ่งชุดนี่เลยครับโลโก้พร้อม ปิดท้ายโดยการเราถอดกันชนท้ายออก เพราะว่าในตัว Hi-lander ตอนเนี้ยมันจะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราถอดแล้วเราไม่ใส่ปิดท้ายมันจะมีช่อง โบไว้ อ่ามาดูกันที่ ภายใน นี่มือเปิดจะเป็นสีเงินอย่างนี้นะโครเมียมอย่างนี้เลย อ่า เรามาดูที่ภายใน Hi-lander ถ้าเป็นตัว Z ขึ้นไปกุญแจจะเป็นรีโมทอย่างเงี้ยนะครับนี่ตัว L ตัว Z กุญแจจะเป็นอย่างนี้ นี่ภายในจะเป็นการหุ้มหนังใหม่ทั้งหมด เดินด้ายสีขาวพร้อม นี่เลยคันนี้จะเป็นมีจอ เจ็ดนิ้วพร้อมกล้องถอยเรียบร้อยคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาซึ่งถ้าตัว L กับตัว Z จะต่างกันตรงนี้เลยครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังคูแม็กเรียบร้อยเลยพร้อมชุดตรงนี้ ถ้าตัว L จะไม่มีสี piano black อ่า ใช่ คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าโดยการติดวัดบูธไปอีกหนึ่งตัวเป็นหน้าหกสิบนะครับ อ่าวัดบูธจะมีหน้าหกสิบกับหน้าสามสิบห้าแต่ลูกค้าเลือกเป็นหน้าหกสิบ โอเคคันนี้จะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยเลย นี่เดี๋ยวเราดูทรงรถ ดูทรงรถเลยทรงรถคันนี้มันจะเป็น ทรงยีราฟแคระวัยรุ่นนิยมแต่ว่าคันนี้ยังใช้งานง่ายอยู่ซึ่งจะเป็นการโหลดที่ สอง สี่ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะใช้งานยากกว่านี้นิดนึงไปโหลดหน้าสองหลังห้าก็ได้นะครับ โอเคเพราะว่าทรงนี้ยังจะขับขึ้นลูกระนาดขึ้นคอสะพานอะไรยังสบายอยู่ ยังใช้งานง่ายเลยในสเปคนี้ ซึ่งสเปคนี้เงินออกรถไม่แพงเลยครับตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ออกรถได้เลยนะครับสเปคนี้นะ โอเค ยังไงถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวกายจะทิ้งการติดต่อกายไว้หรือว่าทักไลน์มาก็ได้เดี๋ยวกายจะทิ้งไว้สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้กายหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เป็นไง